ใส่เงไปเลยเขาจะแบบเขาจุนก่อนจุนก่อนแล้วค่อยไปพัดพัดแบบบนนอกบนนอกนะทุกคนเต่๋เขาจะต้องใส่อย่างไรจะได้สัมพันแหละอปดีใส่หนึ่งก่อนอ๋อร้อนอืม เดี๋ยวน้ำมันหอนค่ะก็จะเอาอันนี้กบลงไปเลยกบดีเฮาไปคนเดคาโน่โดยเฮาใส่เกลือใส่ต่ค้นว้าวนี่ลองซิมบบังเฮาลองซิมบบังถ้าหม้อมันหอนเขาก็จะเอาอนนกบากากใส่ลงไปเลย อันนี้มันยังบรทนันฮอหลายให้มันหฮอนหลายๆใส่เบเดี่ยวคนปุ๊บปั๊บ,บได้เลยอืมอะ้รละไปนี่ก็จะได้แล้วไม่ได้ฮอเสียเอากรุบลงไปเลยเอาหัวมันก่อนใส่ลงไปเบิดเลยอันนี้ขากับหัว ก็ฝากคนเถอะทุกคกนปลายายมันออกกันนะเบื้องขาเลยทุกคน <c oughs> นี่ถ่ะแป๊บหนึ่งกอนแล้วเขาจะค่อยโคโเรแบบว่าบให้มันแตกนะเด <c oughs> ี๋ยเขาจะปลุกออกก่อนพอมื่กี้โฮแบบ อ้ยไปจืดให้มันแหงแหบแห็บๆหบแล้วกอนนะเหบเหบก่อนเดินนี่ตักมันก็จะประมาณน,นี้แหละเหลืองอุ้ยห่วยเลยแต่สเดลมันติดหมอนิดนึงว่าน่าจะเบนห่อเอา,เอา,าน้ำมันเก่าน,นี่แหละไปนี่บันนี้เขาก็จะข้างหมอดําของเขาไว้เพื่อคัดปเป็นรอบที่สองนะนี่บันนี้เขาก็จะเอา,าน้ำมันตูมไปขี้เขาจืดนั่แหละ เอาใส่ลงไปเลยน้อยเดี๋ยวเนี่ัน้ำมันหอนๆก่อนแบบนี้แล้วก็ใส่เครื่องลงไปเลยอืมก็จะหอมนิดนนะพอจะลงไปมันก็หอมแล้วทุกคนเลยนี่พอลงไปคุยคยคุยก่อนนะทำมันหอมก่อน นี่วันนี้เขาก็จะใส่อันตกอบเมื่อกี้ลงไปเลยเขาเลยเขาเลยค่ะ <c oughs> อ้อยกินมาแล้วกินมันเริ่มมาแล้วนะเนี่ยปรุงรสด้วยเม็ดครีแนวจะปูมักเดอร์เรื่องสีแล้วกาศน้ำปลาหน่อยนึง บบซอสหอยคะ่ะซอสหอยใส่ลงไปเลยเชฟร้นานก็จะแทบหนนึนเงเนาะส <c oughs> ำหรับคนมาสอดหอยเด้สำหรับคนมักหอยซอสหอยว่าพิสว่าไม่ได้แล้วก็จะใส่พอยายซูลงไปแบบนี้พอยายซูนี่ก็คือแบบมันแทบเลยนะอันไดใส่พอยายซูลงไปนี่เออแล้วก็เคล่เ,เ,เล่เคเล่เออเเลเข้าไป ตอนนี้ก็คือแบบน้ำลายอ่ะมันไหลแล้วน้ำลายมันไหลเนาะนะอนี่ท้ายสุดเราก็จะใส่กะเพราเพราะเราจะทำกะเพรากบคาเคลยเ,เลย์ต้ปาเลยอือเึ่ใส่กะเพราต้งไป่มันกับกิบแบบนแบบมันกินแบบใหม่ๆละไดแบบนี้ กินหอมกะเพารพากะเพราหน่อยนึงนะเนี่ยแต่คือแบบมันบ่ค่อยจะมีน้ำปานใดนะทุกคนขนาดย้ำฝนนก็ยังบ่มีน้ำเด้นี่อืมนี่ไงจะประมาณนี้แหละอยู่แบบบ้านๆจัซีิอยู่ในไใฮนิสสวนกันสิขอจะใช้ไฟแบบนี้คือเกาหลีจัซีแบบิแหละหลายคนถามว่าเป็นยางมง่วงไหมคือดำนี่สาเหตุที่ว่ามอวงไฟดำนะ เขาก็จะใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่งตัวมันก็่มีน้ำเลยใไปแบบนักทะเลคะเลคะเลโอเคทะเลทะเลเล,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 ลไปม,มันก็น,น่ากินมากเลยนะตอนนี้ก็คือแบบมันน่ากินเลยทุกคนนี่ เออกะทิซุกใส่จานนะแล้วก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมกินค่ะข้าวเหนียวจำห่อนห่อนใบเขาย่ามแรงเดอ้อพี่รองเอ้ยมาเด้มากินเ้าน้ำกันเดอ้อแซบแซกับเมนูผัดกบนะจ๊ะบอแล้วกับขออนุญาตไปกินกันเด้อจ้าบอแล้วก็ไป